สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูณัฐพลโบไลหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับและเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนกันในวันนี้ก็คือการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองโดยในเรื่องนี้นะครับจะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ว สี่จุดสอง ตัวชี้วัดป ห้า ข้อที่สามครับซึ่งกล่าวไว้ว่านักเรียนจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ครับโดยในเรื่องนี้จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้จำนวนสามข้อก็คือเมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้ครับและนักเรียนจะสามารถส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้เพราะครูจะให้นักเรียนได้ลองทำลองปฏิบัติครับและที่สำคัญนักเรียนจะเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสารครับนักเรียนครับนักเรียนลองสังเกตภาพภาพนี้นะอ่าเห็นไหมครับจากภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างเอ่ยอ่าเห็นอะไรบ้างครับหนึ่งโอ้ชัดๆเลยตู้ไปรษณีย์ใช่ไหมครับสีอะไรครับสีแดงเหมือนแถวบ้านนักเรียนไหมครับน่าจะคุ้นๆน่าจะคล้ายๆใช่ไหมอ่ามีตู้ไปรษณีย์เห็นอะไรอีกครับเห็นนักเรียนหญิงใช่ไหมกำลังทำอะไรเอ่ยกำลังส่งจดหมายอ่าจากภาพนักเรียนหญิงกำลังส่งจดหมายใช่ไหมครับและนักเรียนคิดว่าการส่งจดหมายทางไปรษณีย์จะใช้เวลากี่วันจึงจะถึงผู้รับครับเอาแบบเร็วที่สุดเลยกี่วันครับอ่ะหนึ่งวันอาจจะถึงใช่ไหมครับส่งแบบ อี เอ็ม เอส เลยแล้วก็ระยะทางไม่ไกลมากและถ้าไกลหน่อยล่ะก็อาจจะสองวันสามวันใช่ไหมครับอ่านี่ก็คือการส่งจดหมายทางไปรษณีย์และนักเรียนคิดว่าจะมีวิธีการใดที่จะช่วยให้การส่งจดหมายถึงมือของผู้รับในระยะเวลาอันรวดเร็วนะเร็วกว่าการส่งแบบวิธีนี้ครับมีวิธีการอื่นอีกไหมที่จะส่งจดหมายได้รวดเร็วมีไหมครับนึกถึงการเรียนในครั้งที่ผ่านมาหรือในคลิปที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไรครับเราเรียนเรื่องของการสร้างจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วเรารู้จักจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้วนักเรียนสามารถใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ในการส่งข้อมูลส่งข้อความหรือส่งจดหมายถึงผู้รับซึ่งผู้รับก็จะได้ทันทีเลยใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนคิดว่าการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์จะสามารถส่งได้จากช่องทางใดบ้างครับ อ่าส่งทางใดครับ ส่งทางตู้ไปรษณีย์แบบนี้ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมอย่างนั้นก็ไม่ใช่จดหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้วส่งทางใดเอ่ย อ่ะส่งทางอีเมลซึ่งในครั้งที่ผ่านมานักเรียนได้สมัครอะไรไว้แล้ว สมัครบริการของ Gmail ไว้แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้มาทดลองส่งจดหมายกันผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้แต่ก่อนอื่นเรามาดูภาพต่อไปครับ เรามาดูวิธีการส่งจดหมายในสองรูปแบบ ภาพที่หนึ่ง อ่าเด็กกำลังทำอะไรครับ กำลังอ่านหนังสือหรือเปล่า ไม่ใช่นะกำลังเขียนจดหมายนะกำลังเขียนจดหมาย ภาพที่สองกำลังทำอะไรครับ ติดสแตมป์จ่าหน้าซองอ่ะใครเคยทำบ้าง หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นสแตมป์นะหรือไม่ค่อยคุ้นชินกับสแตมป์นะเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ส่งจดหมายใช่ไหมเวลาเราเขียนจดหมายเราก็ต้องจ่าหน้าซองให้ชัดเจนชื่อผู้รับและก็เราชื่อผู้ส่งติดสแตมป์อากรนะครับแล้วถัดจากนั้นก็ไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ใช่ไหมครับ นะถัดจากนั้น พนักงานไปรษณีย์ก็จะเอาจดหมายของเราเนี่ยไปส่งตามจุดหมายปลายทางที่เราเขียนไว้ จุดหมายปลายทางหรือผู้รับก็จะได้รับจดหมายเราตามระยะเวลาหรือตาม ความใกล้ไกลของสถานที่หรือผู้รับนะครับคราวนี้ ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นภาพของอะไรเอ่ย อ่าผู้ชายคนนี้นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์กำลังทำอะไรครับนักเรียน อ่าเก่งมากครับกำลังทำอะไรสังเกตจากภาพที่สองก็ได้ กำลังเขียนจดหมายออนไลน์หรือเราเรียกว่า อีเมลชื่อเต็มๆก็คือ Electronic Mail ใช่ไหมครับนะกำลังเขียนอีเมลอยู่ นะส่งไปให้ใครครับส่งไปให้ ผู้หญิงทางด้านรูปขวามือ อ่าส่งปุ๊บถึงปั๊บไหมนักเรียนคิดว่า กดส่งปุ๊บก็จะถึงทันทีเลยเพียงเสี้ยววินาทีใช่ไหมครับนักเรียนสังเกตภาพที่สอง มีอะไรปรากฏอยู่ มีอีเมลใช่ไหมครับมีอีเมลของผู้ส่งปลายทางมีอะไรครับ ปลายทางก็มีอีเมลของผู้รับ อ่าและจดหมายก็จะถึงทันทีคราวนี้เมื่อนักเรียนเห็นภาพสองภาพนี้คำถามก็คือ ภาพที่หนึ่ง และภาพที่สองต่างกันอย่างไรครับนักเรียน อ่าตอบพร้อมๆกันเลยภาพที่หนึ่งส่งแบบ ส่งแบบจดหมายผ่านตู้ไปรษณีย์ธรรมดา นะภาพที่สองส่งแบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับนะวิธีการส่งต่างกันแต่เป็นจดหมายเหมือนกันใช่ไหม นะแต่แต่เป็นจดหมายเหมือนกันนะครับคำถามต่อไปนักเรียนคิดว่าการส่งจดหมายแบบใดดีที่สุดเพราะเหตุใดครับ อ่ะครูให้นักเรียนให้เหตุผลด้วยนะ แบบใดดีที่สุดครับ เหตุผลก็คือ อ่า แบบแบบอะไรครับ แบบอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมเพราะอะไรครับนักเรียนที่ตอบอีเมลดีที่สุดเพราะอะไรครับ เพราะ จดหมายถึงปลายทางได้อย่างรวดเร็ว นะและเราต้นทางเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ไหมว่าจดหมายถึงแล้ว ตรวจสอบได้นะเพราะระบบอีเมลมันจะบอกว่าจดหมายของเราเนี่ย ถึงผู้รับหรือยังถ้าไม่ถึงหรือส่งไม่ถูกต้องนะครับระบุอีเมลผิดระบบมันก็จะแจ้งเตือนเราด้วยนะไม่เหมือนกับจดหมายที่เราส่งจากตู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะถึงปลายทางหรือไม่ใช่ไหมครับอ่านี่คือข้อแตกต่างกันดังนั้นการส่งจดหมายแบบอีเมลน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดด้วยเหตุผลที่นักเรียนกล่าวมาหรือสรุปมาเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง คราวนี้ นักเรียนคิดว่า จดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ดีหรือไม่อย่างไรล่ะหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างได้ดูรูปภาพได้วิเคราะห์กันไปแล้ว นักเรียนคิดว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ดีไหมครับ น่าจะดีเนอะเหตุผลเพราะอะไรบอกอีกทีหนึ่งครับ สะดวก นะนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นักเรียนสามารถส่งจดหมายได้เลย มีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมครับ สะดวกและรวดเร็วใช่ไหมถูกต้องครับส่งปุ๊บถึงปั๊บสามารถ แนบเอกสารข้อมูลอื่นๆไปด้วยก็ได้ใช่ไหมครับนี่ก็คือข้อดีดังนั้นเมื่อเราทราบข้อดีของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเมื่อเรามีอีเมลแล้วนะจากการเรียนในครั้งที่ผ่านมานักเรียนมีอีเมลแล้วนะ และเราต้องการที่จะใช้งาน เราก็จะเริ่มต้นจากการเข้าไปที่เว็บไซต์นะที่เป็นผู้ให้บริการอย่างเช่นถ้าเรามี Gmail เราก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ เว็บไซต์อะไรเอ่ย กูเกิล ดอท คอม ใช่ไหมครับหรือ กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้แล้วคลิกที่ Gmail จากนั้นนักเรียนก็เข้าระบบเลยครับ นะ อีเมลที่เราใช้งานอยู่นะครับรหัสผ่านที่เราสร้างไว้นะเรากรอกเข้าไปให้ถูกต้องเราก็เข้าไปที่ระบบของอีเมลได้ทันทีเลยเมื่อเข้าไปแล้วนักเรียนก็จะพบกับหน้าตาลักษณะนี้นะในรูปภาพนี้ยังไม่มีอีเมลอะไรปรากฏอยู่นะก็หมายความว่ายังไม่มีผู้ส่งเข้ามานะครับถ้านักเรียนต้องการส่งจดหมาย นักเรียนก็คลิกที่ปุ่มคำว่าเขียน นะเพื่อเขียนจดหมายส่งไปยังปลายทาง แต่ถ้านักเรียนต้องการเช็คว่าในกล่องจดหมายเราเนี่ยมีใครส่งมาหาเราหรือไม่นักเรียนคลิกที่เมนูกล่องจดหมายครับนักเรียนก็จะพบกับหน้าต่างที่เป็นการแสดงผลว่ามีใครส่งอีเมลมาถึงเราหรือไม่ นี่ก็คือวิธีการเข้าระบบแล้วก็วิธีการตรวจสอบอีเมลเบื้องต้นครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับว่าถ้าเราจะส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เราจะมีวิธีการอย่างไรครับเริ่มต้นถ้านักเรียนเข้าระบบไปแล้วนักเรียนคลิกที่ปุ่มเขียนจดหมายหรือส่งจดหมายของผู้ให้บริการนั้นๆได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น Gmail เมื่อคลิกแล้วก็จะปรากฏข้อความใหม่สำหรับส่งจดหมายลักษณะนี้ครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องใส่ให้ถูกต้องก็คือ อีเมลปลายทางหรืออีเมลของผู้รับครับ ซึ่งอาจจะเป็นอีเมลของผู้ให้บริการเดียวกัน อาจจะเป็นของ Gmail เหมือนกัน หรือจะเป็นอีเมลที่เป็นผู้ให้บริการอื่นก็ได้ครับ แต่ต้องถูกต้องและมีตัวตนจริงๆนะ ในการส่งจดหมายนะครับ ส่วนแรกที่นักเรียนจะต้องระบุให้ชัดเจนและถูกต้องก็คือ ส่วนของผู้รับปลายทางหรืออีเมลปลายทางนั่นเอง ซึ่งจะเป็นลักษณะของผู้ให้บริการในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็น Gmail ก็ได้ หรือจะอาจจะเป็นผู้ให้บริการหน่วยงานอื่นองค์กรอื่นก็ได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นเมลของ Microsoft ก็ได้แบบนี้ครับ แต่จะต้องเป็นอีเมลที่มีอยู่จริงเนอะ ส่วนที่สองก็คือเรื่องครับ ก็คือชื่อเรื่องที่นักเรียนต้องการจะส่งถึงผู้รับนั่นเองนะ เวลาผู้รับเห็นอีเมลเข้ามา ก็จะเห็นชื่อเรื่องด้วยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร เป็นการระบุข้อความที่ทำให้ผู้รับเข้าใจว่าเป็นจดหมายเกี่ยวกับอะไรครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของเนื้อหาครับที่นักเรียนจะต้องระบุตามไป หลังจากที่นักเรียนระบุอีเมลปลายทางหรืออีเมลผู้รับแล้วระบุชื่อเรื่องแล้ว ส่วนต่อไปก็คือข้อความที่นักเรียนต้องการส่งครับ นักเรียนสามารถเขียนในกล่องข้อความนั้นได้เลย และสิ่งสำคัญในการส่งอีเมล ก็ควรจะเขียนให้เป็นทางการ เขียนให้ละเอียดชัดเจน เพื่อให้ผู้รับเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับ ดังตัวอย่างนี้เป็นต้น ในส่วนของการส่งข้อความ นอกจากจะเขียนข้อความได้แล้ว นักเรียนสังเกตส่วนด้านล่างครับ ด้านล่างจะมีแท็บต่างๆ ซึ่งนักเรียนสามารถแนบไฟล์ได้ด้วยนะนะไฟล์ต่างๆ เหล่านี้อาจจะเป็นไฟล์เอกสารหรือไฟล์รูปภาพ หรือไฟล์อื่นๆก็ได้ ถ้าต้องการแนบรูปภาพไปยังผู้รับก็สามารถแนบได้เช่นเดียวกันครับ โดยวิธีการก็คือเมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะปรากฏหน้าต่างลักษณะนี้ครับ ให้นักเรียนเลือกไฟล์ในเครื่องของตัวเองได้เลยนะครับ อย่างเช่น ครูคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ต้องการส่งไฟล์ต่างๆ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็กดปุ่มเปิด นะครับ หลังจากกดปุ่มเปิดแล้วนักเรียนก็จะพบไฟล์ในเครื่องของเราใช่ไหมครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่นักเรียนต้องการแนบในจดหมายฉบับนี้ นักเรียนก็กด เลือกไฟล์ไฟล์นั้น แล้วก็กดเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ เจ้าไฟล์ไฟล์นี้ก็จะถูกแนบไปที่อีเมลของเราแล้ว ซึ่งจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ ถ้าไฟล์ถูกแนบและก็เข้าไปในระบบอีเมลครบถ้วนสมบูรณ์ จะปรากฏในหน้าต่างนี้ด้วย ดังนั้นนักเรียนสามารถตรวจสอบให้มั่นใจก่อนส่งว่าไฟล์ถูกแนบหรือยัง ข้อความเขียนครบหรือยังนะครับ และก็อีเมลปลายทางหรืออีเมลผู้รับถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว นักเรียนสามารถกดส่งได้เลย แล้วจดหมายฉบับนี้ก็จะถูกส่งไปยังผู้รับทันทีครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้วิธีการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้ว เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมนี้กันครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าทักทายผ่านอีเมล โดยกิจกรรมนี้ครูอยากจะให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนครับ ถ้านักเรียนเรียนออนไซต์อยู่นักเรียนจับคู่กับเพื่อนได้เลยนะ แต่ถ้านักเรียนเรียนออนไลน์ นักเรียนลองทักไปคุยกับเพื่อนนะเพื่อจับคู่กัน เพราะกิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องแลกเปลี่ยนอีเมลเพื่อส่งจดหมายถึงกันครับ โดยเมื่อนักเรียนจับคู่ได้แล้ว ให้นักเรียนทำการแลกเปลี่ยนอีเมลของตนเองกับเพื่อนครับ อ่านักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าอีเมลของตัวเองคืออีเมลอะไรอ่ะเอาอีเมลนั่นแหละส่งให้เพื่อน นะครับแล้วก็เอาของเพื่อนมาด้วยเนอะนะครับถัดจากนั้นให้ทำอะไร ให้ทำการส่งข้อความทักทายกันครับ ในการส่งข้อความทักทายครูขอให้นักเรียนเขียนอีเมลให้ถูกต้องและก็ให้เหมาะสม ให้เป็นแบบฉบับของการส่งอีเมลที่ถูกต้องนะครับก็คือถึงใครมีเนื้อหาว่าอย่างไรและอย่าลืมปิดท้ายอีเมลในรูปแบบที่ถูกต้องด้วยครับเพื่อฝึกไว้ให้เป็นลักษณะนิสัยที่ดีนะแต่ถ้านักเรียนอยากจะแนบรูปไปด้วยแนบไฟล์ไปด้วยนักเรียนทดลองได้เลยนะครับในการส่งอีเมลทักทายกับเพื่อน ครูให้นักเรียนแต่ละคู่ลองส่งจดหมายทักทายกันด้วยการทำกิจกรรมนี้เป็นเวลาสักห้านาทีน่าจะส่งได้นะครับอ่ะเริ่มได้เลยครับ อ่าผ่านไปแล้วห้านาทีเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยจดหมายที่เพื่อนส่งมาถึงเราไหมครับ ถึงไหมเอ่ย อ่าเรามาดูผลกันนะจากการทำกิจกรรมทักทายผ่านอีเมลใครที่ได้รับอีเมลจากเพื่อนเรียบร้อยแล้วยกมือหน่อยครับ โอเคนะทุกคนได้รับอีเมลจากเพื่อนมีใครไม่ได้รับไหมครับ ถ้าไม่ได้รับนักเรียนมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรเอ่ย ต้องตรวจสอบว่าอีเมลที่เพื่อนส่งมาถึงเรานั้นน่ะอีเมลปลายทางระบุถูกต้องไหมเราให้อีเมลไปถูกต้องชัดเจนหรือไม่หรือเพื่อนพิมพ์ตกพิมพ์หล่นหรือไม่ต้องไปตรวจสอบนะครับ อ่าหลังจากได้รับอีเมลแล้วนักเรียนลองตอบอีเมลกลับไปไหมครับ อ่านักเรียนอาจจะทดลองด้วยการตอบอีเมลกลับไปก็ได้ ทั้งนี้ถ้าสมมุติว่าครูเป็นผู้ส่งแล้วอีเมลเกิดข้อผิดพลาดอย่างเช่นพิมพ์ตกพิมพ์หล่นพิมพ์ไม่ถูกต้องนักเรียนสังเกตในกล่องข้อความของตนเองจะมีข้อความแจ้งเตือนครับว่าการส่งอีเมลฉบับนั้นไม่สำเร็จนี่ก็คือวิธีการตรวจสอบการส่งอีเมลว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จเบื้องต้นครับ สำหรับกิจกรรมนี้นักเรียนทุกคนสามารถส่งอีเมลทักทายผ่านอีเมลได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้น เราจะมาทำแบบทดสอบชวนคิดต่อไปนี้กันเพื่อตรวจสอบความเข้าใจครับ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามครับ นักเรียนสังเกตอีเมลนะ น่าจะชื่อว่าสุมาลีหนึ่งเก้าเก้าห้า at hotmail dot com นะ คำถามก็คือ ข้อใดคือชื่อประจำตัวของผู้ใช้ครับ หนึ่ง com ใช่หรือเปล่า สอง hotmail สาม หนึ่งเก้าเก้าห้า at sign หรือ สี่ สุมาลีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับ เออชื่อประจำตัวของผู้ใช้คืออะไรเอ่ย คือ ถูกต้องนะครับคือข้อสี่นั่นเองนะ ชื่อประจำตัวจะอยู่หน้าผู้ให้บริการอีเมลและอยู่ด้านหน้า at sign นั่นเองครับ และจากโจทย์เดียวกันข้อใดคือส่วนของผู้ให้บริการอีเมลครับ อ่าอีเมลเดียวกันเลยนะ ข้อใดคือผู้ให้บริการอีเมลเอ่ย ตอบได้ง่ายมากเออ com หรือเปล่า หรือ หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ หรือสุมาลีหรือ hotmail dot com คำตอบก็คือข้อ สี่ hotmail dot com นั่นเองครับ เพราะ hotmail dot com เป็นผู้ให้บริการอีเมล นอกจากนี้ก็ยังมีอีเมลที่นักเรียนใช้กันก่อนหน้านี้ก็คือ Gmail ด้วย เป็นผู้ให้บริการเช่นเดียวกันครับนะส่วนต่อไปครับ ทั้งหมดนี้นะทั้งหมดที่เป็นกรอบสีส้มนี้ ข้อความข้างต้นนี้นะครับ ที่เป็นกรอบสีส้ม เราเรียกว่าอะไรครับอ่าหนึ่ง Google สอง เว็บไซต์ สาม อีเมล address หรือ สี่ ผู้ให้บริการครับคำตอบก็คือน่าจะตอบได้แล้วใช่ไหม ทั้งหมดนี้รวมชื่อผู้ใช้กับผู้ให้บริการ เราจะเรียกว่า email address นั่นเองครับ เพราะเป็นส่วนประกอบของ email address ซึ่งประกอบไปด้วยชื่อผู้ใช้และผู้ให้บริการตามที่ครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อนักเรียนตอบคำถามชวนคิดเหล่านี้ได้แล้ว เรามาประเมินตนเองกันหน่อยครับว่าจากการเรียนในวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างครับอ่าลองย้อนกลับไปครับ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของความแตกต่างระหว่างการส่งจดหมายธรรมดากับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ นักเรียนได้รู้วิธีการวิธีการอะไรครับ ตอบพร้อมๆกัน การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะซึ่งครูได้สาธิตวิธีการส่งด้วย Gmail นะครับ ดังนั้นความรู้ในวันนี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ไหมครับอ่ะได้ใช่ไหมได้อย่างไรบ้างไหนลองตอบสิอ่ะขอตัวแทนหนึ่งคน เอาความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ แน่นอนครับก็เอาไปใช้ในการส่งอีเมลถึงผู้รับในอนาคตนั่นเอง ในอนาคตนักเรียนอาจจะส่งงานให้คุณครูผ่านอีเมล หรือส่งข้อความถึงเพื่อนผ่านอีเมลก็ได้ ดังนั้นจากจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง สาม ข้อในวันนี้ ได้แก่ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้ สอง นักเรียนส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้ และ สาม นักเรียนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสารแล้ว นักเรียนผ่านจุดประสงค์ทั้ง สาม ข้อแล้วเรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ